เดือนสิงหาคม 2564 ค่าเสี่ยงภัยโควิดจะเข้าวันไหน สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งว่าค่าเสี่ยงภัยโควิด ประจำเดือนสิงหาคม 2564 จะเข้าในวันที่ 18 สิงหาคม 2564 เป็นจำนวนเงิน 500 บาทค่ะ มีรายการหัก 2 รายการนะคะ รายการที่ 1 ก็คือหักเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนเมษายน 2564 เป็นจำนวนเงิน 218 บาทค่ะ อันนี้หักเฉพาะคนที่ค้างนะคะ ยังมีคนค้างอยู่ 7,459 คนค่ะ สำหรับรายการที่ 2 นะคะ ก็คือหักเงินสงเคราะห์รอบรับรองเดือนกรกฎาคม 2564 ค่ะ เป็นจำนวนเงิน 216 บาท ยังมีสมาชิกที่ค้างอยู่ถึง 23,041 คนค่ะ ก็ไม่น้อยเลยนะคะ ถ้ายังไงสมาชิกก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อย่าลืมเหลือเงินไว้ในบัญชีหรือเอาเงินมาใส่บัญชีไว้ให้หักได้นะคะ เพราะว่าทายาทของเพื่อนอสมเราก็ยังรอคอยอยู่นะคะ เห็นใจกันค่ะ ถือว่าเป็นมรดกให้ลูกหลานช่วยเหลือกันไปนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ